ดูรถฉีดพ่นยาเก่าญี่ปุ่นนะครับ ของ KORITZ ถังห้าร้อยลิตรนะครับ สี่ ดับเบิลยู ดี สองเพลา ระบบฉีดพ่นยาใช้เกียร์ฝากนะครับ นี่ ความกว้างทั้งหมดเนี่ยกางแขนออกมาสไลด์ออกมาแล้วก็ประมาณ สิบหก เมตรนะครับ ฉีดพ่นยาได้ก็ประมาณ ยี่สิบ เมตร ประมาณนั้นนะ มีฉีดออกด้านข้างด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ระบบ นะ ให้ลูกค้าดู รีวิวให้ลูกค้าดูเบื้องต้นนะครับเนี่ย นี่นะ ดูเพลาใต้ท้อง มีเกียร์ฝากนะ นี่นะครับ สองเพลานะเกียร์ฝากตัวนี้เป็น ฝาก พ่วงกับ ปั๊มฉีดพ่นนะฮะ รีวิวให้ดูนะครับ นี่ต้องเหยียบคลัตช์ลงมาแตะ safety ปุ่มสวิตช์นะครับ ไฟหน้าไฟตาติดหมดนะ ลองสตาร์ทดูตัวนี้ยกขึ้นลงซ้ายขวานะฮะ กางปีกยกขึ้นลงซ้ายขวาสวิตช์สไลด์กางปีกอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ยกแผงหน้านะฮะ ตัวนี้ระบบฉีดพ่นนะฮะผลักขึ้นนะครับ ตัวนี้ low high สามเกียร์นะครับ นี่เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้นะเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ นะ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู นี่ระบบถัง ห้าร้อยลิตรมีตะแกรงเรียบร้อยนะครับ กองนะ นี่นะมีอุปกรณ์พวกหัวอะไรพวกนี้อยู่ในนี้นะแถมให้ นะครับ นี่แล้วยังมีสายท่อ ท่อน้ำนะครับเนี่ยท่อน้ำ อยู่ตรงนี้นะวางอยู่ตรงนี้นะครับ ท่อดูดน้ำให้นะครับ มีท่อดูดน้ำให้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูนะครับ เวลาสตาร์ท เวลาสตาร์ทแล้วก็เหยียบ แตะสวิตช์ safety สตาร์ท ต้องดึงโช้คนิดนึงนะครับ นี่ นะ ดึงโช้คนิดนึง อ่าสตาร์ทติดนะครับ อ่าเร่งเครื่องอยู่นี่นะ นะ เร่งเครื่องอยู่นี่ระบบฉีดพ่นอยู่นี่นะครับ ผลักขึ้น นะระบบทำงานนะครับ นะ นี่นะระบบทำงานได้หมดนะครับ สไลด์ให้ดู นะ ระบบทำงานได้นะครับ พ่น สวยงาม นะ รีวิวให้ลูกค้าดูท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ นี่นะ นี่นะ ดูนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นะ หัวบางหัวก็อาจจะมีตันบ้างนะครับต้องไปไล่เช็คระบบเอานะแต่ระบบทำงานได้หมดนะครับ นะ ระบบไฟตาก็ติด นะฮะ ใช้งานได้หมด ครับ นี่นะน้ำออกดี นะ ทั้งหมดห้าสิบสี่หัวนะหัวฉีดเนี่ย ห้าสิบสี่หัว กางได้ประมาณสิบหกเมตร ฉีดพ่นออกด้านข้างได้ด้วยก็ประมาณสักยี่สิบเมตรได้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้ามานะ